อันนี้บักไข่เขา
หมักค่ายเขาพอได้เคยกินเนี่ยเนาะ
เพิ่นเอิ้นลูกบักตับเต่า
โอ้อันนี้หมักพี่พวน หมักพี่พวนมาเนี่ย
เห็นแล้ว
แล้วลองชิมกันเด้อ บามันกินจานเท่าไหร่นะ
40 บาท
จาน40 บาท3จาน
3 ถาด 100ก็ได้
3ถาด100 3ถาดก็120ตัว
120
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะถนนต่างจังหวัดประเทศไทยโอ้ย คักหลายพี่น้องคักหลายคักแห้งสุดยอดแห้งสุดยอดอีหลีสุดยอดอหลอเนาะเอา มื้อนี้มีความสงสัยเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะบาโบเองอะที่ว่า ขับรถอยู่บนท้องถนนเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีความสงสัยนะเดี๋ยวบาโบจะพาความสงสัยนี่ไปให้พี่น้องเบิ่งเอาจักหน่อยก่อนนะจักหน่อยก่อนนะเดี๋ยวสิฮอดแล้วพี่น้องมองที่บาโบสงสัยว่าแม่นอีหยังแม่นอีหยัง บนถนนเส้นนี้นะฮะท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะมีอีหยังที่บาวโบสงสัยนะท่านผู้ชมครับสงสัยอีหยังว่าสงสัยอีหยังจะเบิ่งที่ถนนเขาก็ดีจะมาสงสัยอีหยังนอกจากให้เจ้านะ เวอร์เฮ้อเกินไปว่าสันเห็นถนนก็อีหยังก็อยากทายว่าสัน พี่น้องเอ๋ยเนี่ย สังเกตสองข้างทางเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ บาวโบเองมุ่งหน้าออกมาจากยโสธรนะฮะบนถนนหมายเลข202มุ่งหน้าไปทางอำเภอสุวรรณภูมิเนาะพี่น้องเนาะ นี่สิ่งที่บาวโบเห็นเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ข้างทางนี่พี่น้องเนี่ย ข้างทางนี่มีอหย่างล่องเบิงนี่ล่องเบิงเนี่ย มีอีหยังสันบาวโบว่าสันนะมีอีหยังเอาก็ เนี่ยเห็นบ่พี่น้องเนี่ยซุ่มเนี่ยนะซุ่มนี่นะเนี่ย แม่นอีหยังเนี่ยสงสัยเนี่ยเพิ่นขายหมากอีหยังนะ แต่ว่าสงสัยเนี่ยก็สิลองไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นขายหมากอีหยังนะ นะขออนุญาตแล่นรถไปเด้ สิไปจอดเบิ่งก่อนนะมันเพิ่นขายอีหยังเนาะ คือยังมืดแท้ล่ะ ขออนุญาตจอดจักหน่อยก่อนนะ เอานี่เพิ่นขายหมากอีหยังพี่น้องเดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อนว่าแม่เพิ่นขายอีหยัง สวัสดีแม่สำบายดีครับโอ้ขายหมากอีหยังนี่แม่
บักพี่พวน
ฮะ ขออนุญาตถ่ายรูปเลยเด้อ
เอาเลย
หมากอีหยังนะแม่
บักพี่พวนก็บักไข่เข่ากับบักหง
อันนี้คือหมากผีพวนมาดิ
ไข่เข่า
อันนี้บักไข่เขาอันนี้บักผีพวน โอ้ยลูกก็สงสัยข่าวมาว่ามันขายหมากอีหยัง หลายเธอเอาจานเท่าไหร่นี่แม่
3 ถาด 100
ฮะ
3 ถาด 100
จานเท่าไหร่
50 บาท
จาน50 บาท3ถาดก็150นั่นตัว
ประมาณ
คือยัง3ถาด100แม่คิดพิษได้ตกเลขได้เนี่ย
เดี๋ยวคุณต่อ
เอาซิมจักหน่วยนะครับสิอุดหนุนซอยแม่
เอาเลย
หาแม่ฝากถือไอ้นะสิลองชิม ฝากถือไอ้นะเด้ออย่าบังกล้องเด้อมือนะ จับมึงสินั่นละจับสองมือ เอา อันนี้คือหมากยังแม่เนี่ย
บักพี่พวน
เห็นหน้าลูกอยู่บ่ครับ หมากพี่พวนนั่นบ่เนี่ย
เห็นแล้ว
แล้วลองชิมกันเด้อว่ามันกินจานเท่าไหร่นะ
10 บาท
จาน40 บาท3 จาน
3 ถาด 100ก็ได้
3 ถาด100 3 ถาดก็120ตัว
120 120 เอาร้อย
ขออนุญาตเด้อ
แหน่
โอ้หมากมันจะเป็นจังซี่เนาะแม่เนาะ
แม่น
บ่หมากพี่พวน
อันนี้
ได้มันได้ใช้ปลูกเองบ่
ตามธรรมชาติ
ตามธรรมชาติขออนุญาตชิมเด้อ
กินเป็นเสี่ยว
กินเบิดในบ่แม่
แม่น ที่มันกินเป็นเนื้อเสี่ยวพวกเนี้ย
เอานี่เด้อเดี๋ยว แม่งเนี่ย
อันนี้ส้มปลาน้อยอันนั้นหัวบักหอยเมาเบิดไป200ไปเบิดห่าน
นะ อันนี้ส้มปลาน้อยป่ะ
แม่น อันนี้หัวบักหอย
อันนี้ส้มปลาน้อย
อันนี้หัวบักหอย
หัวบักหอย
บักหอยเอาตาออกแล้ว
เท่าใดนี่แม่
นี่บอก
แม่นครับ
คันเมาเบิดนี่ให้200
เมาแบบไหนบ่เข้าใจ เบิดทานนี่บ่
ห้านนี่เลย
ไม่ก็สิ ถือแท้
โอ้ยก็ให้อยู่เนาะ
เบิดนี่200
แม่นเดี๋ยวเมียบาท
มีหยังแหน่ยังมีหยังแหน่สิ
อันนี้ผักหอมมาละ10 บาท
บ่คมนี่ให้บ่หรือบ่ให้
ให้เบิดเลย
200
แม่ให้เบิดเลย
เบิดนี่200แม่แล้วว่ะ
อันนี้กล้วยไม้ ไม่ถูก
เอามาแม่เอามามาหยังคือสิมันคือสิ200มันคือสิตั้งอันนี้แท้
โอ้ยให้
แม่นเบิดบ่เนี่ย
แม่เบิดนี่เลย
มาสร้างว่า เอาแม่เอาแม่ โทษได้เบิดนี่200ว่าซั่นแม่แล้วว่าเนี่ยลูกก็สงสัยได้แม่เนี่ยมาจากยโสธรพุ่น
ว่า
แล้วก็แล่นรถไปทางสุวรรณภูมิเนาะ เห็นอยู่ว่าห้าเนี่ยมันขายอีหยังขายอีหยังเด้
ขายยังสี่กูเมื่อ
อันนี้เป็นแนวอาหารปลาเนาะ
แม่น
โอ้อันนี้บักพี่พวน
อันนี้บักพี่พวนอันนี้บักไข่เขามันพาได้สุกคัก
ใช้ได้อีหยังแน่เนี่ย
ได้เท่านี้ละได้เบิด
เบิดนี่นะ
เบิด
โอ้สร้างว่า
อันนี้
อันนี้บ่ได้บ่
อันนี้ได้
200มาสร้างว่าเอาไปแม่ไป
ประกอบก็ได้
แม่เพิ่นเบิดไหน200โอ้ผ่านไปผ่านมาก็สงสัยอยู่เด้
อ๋อ
ครับครับโอ้ก็เลยเมื่อกี้เนี่ยขี่รถผ่านเลยได้แม่
ไปทางไหน
ผมไปทางพูนผมผ่านมาผมก็เลยกลับมาอ๋อสิแวะหลายเทื่อแล้วสงสัยว่าหมากอีหยังเนี่ย อันนี้หมากหยังก่อนนะ
อันนี้บักไข่เขา
หมากค่ายเขาเพิ่นได้เคยกินเนี่ยเนาะ
เพิ่นเอิ้นลูกบักตับเต่า
อ๋ออันนี้หมากพี่พวน
อันนี้บักพี่พวน
โอ้
มันเอิ้นลูกตับเต่า อันนี้แม่นผักหอมอยู่สวนเฮานี่ล่ะ
ให้ของฝากของตอนไปฝาก FC แล้วเด้อ
แม่นแล้ว
แม่อยู่บ้านไหนก่อนนะแม่
อยู่บ้านน้องมัน
บ้านน้องมัน
เอาไปนี่กิโลหนึง
ลูกก็ถือว่ามาจากประเทศลาวเด้อ
โอ้ยไกลอยู่ต้นนี่
บ่เห็นก็เลยว่าสงสัยว่าแม่ขายอีหยังก็ด้วยที่อาจจะโอ้ยอยากมาหูอยากมาเห็น
แม่น
ก็เลยกลับรถมาซะก่อนนะว่าซั่น อันนี้ก็ได้เนาะอันนี้สมประจอม
ได้ ส้มปลาจอมอันนี้หัวบักหอยไปตำบักหุ่ง
โถ อันนี้หัวบักหอยไปตำบักหุ่ง อีแม่ละใจดีใจดีเด้
ตา <laughs> ขายจั่งซี้ล่ะคุมื้อ
200 โถ
โอ้ย50เต็มกัน
สมมุติขายเบิดอยู่บ่ล่ะแม่
บัดจั่งซี้ล่ะได้มื้อละ200-300นี่ล่ะ
อ๋อปกติแม่ได้มือเท่าไหร่ขายเบิดเนี่ย
มื้อละ200-300ก็ขายจั่งซี้เดะล่ะ
บ่ ปกติแม่ขายเบิดเนี่ยได้เท่าไหร่
นี่บ่
แม่น
ถ้าขายก็ได้วาง3-4นี่ล่ะ
400โอ้
ระยะนี้ล่ะ
คือให้ลูก200บ่ทีนี้
โอ้ยส่ำนี้เก่านี่ก็
คือสิใจดีแต่เนาะแม่เนาะ
ขายจั่งซี้เดะล่ะ
พี่น้องเอ๋ยเนี่ยนี่บนถนนแจ้งสนิทนะครับพี่น้องครับสีมุ่งหน้าไปทาง อำเภอเนาะอำเภอ
เออพนมไพรก่อน
ยังกับแม่
เออพนมไพร
อำเภอพนมไพรเดี๋ยวสายไปเป็นบ่ตรงไปสุวรรณภูมิเด้
ไปทางพูน
อ๋อมาจากยโสธรพี่น้องเอ๋ยเนี่ย
เลี้ยวไปทางพูน
คนได้ผ่านไปผ่านมากครับมาอุดหนุนแม่แล้วเนี่ยเด้อเนี่ยร้านแรกเลยเนี่ย มาจาก ยโสธรพี่น้องเอ๋ยนะฮะ แม่เขาเนี่ยถ่ายคลิปเดี๋ยวเนาะ ลูกจะเอาคลิปนี้ไปลง YouTube แม่จะตกใจเด้อ เพราะอันนี้ก็ได้
อันนี้เกียร์
โอ้อันนี้มากอก
ประกอบก็ได้
ตามมาหุ้งมันบ่แม่
แม่น
ให้พักเอวจะมาให้หลายเห็นเนาะ
ก็ได้
เอาโอ้โหแม่เราใจดีหลาย ตอนนี้อยู่กับแม่แล้วเนาะแม่เรากำลังเตรียมของให้อยู่แม่เราเบิดทั้งหมดนี่200 บาทว่าซั่นนะฮะบ่าวเองก็ผ่านมาเห็นนะก็โอ้อยากจะลองมึงว่าเพิ่นขายหมากอีหยังหมากนี่มาจากป่าเป็นบ่แม่
แม่น
มีสุปีบ่ โอ
อันนี้กล้วยไม้เด้อนี่เด้อ
้ อันนี้กล้วยไม้
แม่นดอกชมพู่
กล้วยไม้ก็สิให้บ่เนี่ย
ให้เบิด อย่าหาถุงใหญ่ใส่ให้กัน
เบิดแล้วก็สิเมื่อแม่นบ่เนี่ย
เนี่ยย่างเขาไปนี่กิโลนึง
ย่างเขาไว้ในกิโลนึง
แม่น
โอ้แม่เฮ็ดหน้าอยู่บ่ เฮ็ดหน้าอยู่บ่
บ่มี
บ่ได้เฮ็ดหน้า
บ่ เพิ่นปู่เพิ่นปันให้
ครับผมครับผม โอ้นี่นะพี่น้องให้น้ำใจคนไทยใจดีเด้
เขาบ้าน
แม่เคยไปเที่ยวฝั่งลาวอยู่บ่
โอ้ยบ่เคยไปไสจักเทื่อ
บ่เคยไป เคยเห็นคนลาวอยู่บ่
เคยเห็นอยู่เขามาอยู่บ้านนี่หลาย
ใจดีบ่
ใจดี
ลูกอยู่ทางปากเซ่เด้อแม่เด้อคนปากเซ่
โอ้ยขอบคุณหลายๆ ไปไสนำเขาบ่เป็นดอก
สมปลาจอมก็ได้ยังไงโอ้สิกินเบิดบ่ได้แม่บัดนี้เนี่ย
ไปแจกพี่แจกน้อง
อ๋อเอาไปของฝากของตอนเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้โห จังซี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนี่ยน้ำใจคนไทยนะเท่าไรกันนะแม่
ค่ะ
ก็จะจ่ายเงินก่อนแม่ฝากถือนะอย่าถือกล่องลูกแห้งด้วยจับไปค่อยสิเบียงใส่โอ้เห็นมือแม่ อย่าเห็นมือแม่จับมืออีกมือนึง จังเสียโอ้สอนนี่แม่แล้วถ่ายรูป เท่าไรก่อนนะแม่
200
200เอ้ย บ่แม่นบ่แม่นจังซี่ฟังนี้จังซี่แม่จังซี่นี่จังซี่นี่ เอาแม่มันอยู่ตรงนี้ อ๋ออ่ะอยู่ตรงนี้เห็นมือเห็นแต่มือแม่เราจับบ่ค่อยเป็นบ่เคยเล่นโทรศัพท์ที่แม่
โอ้บ่เคยเล่นโทรศัพท์บัดนี้จักเที่ย
เอายางตามเดี๋ยวเอาขึ้นรถกันเด้อเพราะจ่ายเงินเดี๋ยวสิแล่นหนีแม่ก่อน
อ่า
เอายางตามลูกมาแม่ ไปบักหลายนึงตัวเนี่ย
แม่
แม่ยางตามมา ยางตามลูกบ่ต้องถือแม่บ่ต้องถือโทรศัพท์ไว้เออยังสั่นแหละยางตามลูกมาจังซี่
อ่า ไอ้ผู้บ่เคยถือเอา
บ่เคยถือว่า <laughs>
เคยเล่นได้แบบบ่รูดปึ๊ด
แบบไหน อ่ะเดี๋ยวไปขนมาให้เบิดก่อน
อ่า
<laughs> นี่เอาแม่ตั้งมาขนมาให้ลูกมา
แม่นเนาะ เคยเคยเล่นแบบนี้จักเที่ย
เดี๋ยวใส่เงินแม่ก่อน ไปเบิ่งแม่ทั้ง YouTube เด้อ พาแม่ย่างไปย่างไปเดี๋ยวจะเอาเงินให้แม่พร้อมได้เนี่ย โอ้ยขอบคุณหลายๆแม่น้ำใจคนไทยเท่าไหร่ก่อนนะ
ไปใส่ห้างถูกงามๆ
จักบาทก็แม่
200 อะ
เอา 100 100พอเนาะ
อ่า
เมื่อกันเด้อเอา200ให้แม่300เด้อ
เอ้ยขอบคุณหลายๆนะ
เอ้ย ไปเลยเด้อแม่เด้อ
อ่า
ขอให้ลูกโชคดีในการเดินทาง
อ่าขอบคุณหลายๆ
แต่เนื้อฝากเนื้อตอน ไปฝากพี่น้องทั้งบ้านเด้อตอนนี้ ส่งประจอมก็ได้แซ่บบ่ส่งประจอมเนี่ย
แซ่บอยู่
เห็นแม่อยู่ในโทรทัศน์อย่าฝ่าตกใจเด้อ
ไม่โทษทัดเลย
แม่ <laughs> ไปแล้วพี่น้องครับวันนี้ถือว่าจะเดินทางต่อแล้ววันนี้บ๊ายบายแม่สวัสดีครับแม่บ๊ายบาย นุ่นแม่ไปแล้วตอนนี้แม่ยิ้มแน่ เอ๊ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วไปแล้ว
อ่า
ครับ ไปเด้อแม่เด้อบ๊ายบาย
จ้า
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วแม่ไปแล้วโอ้โห สิละพี่น้องเอ้ยคนไทยนำใจดีเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่แนวฝากมีแต่แนวตอนมาสั่น แม่ว่าเราอยู่ในบ้านทั้งในผุนมากขายมือนี่ ดีใจหลายเนาะไปมาทักทายถามข่าวกันจากยโสธรพี่น้องเอ๋ยนะฮะบนถนนแจ้งสนิทนะฮะบ่าวเองจะมุ่งหน้าไป กรุงเทพมหานครเนี่ยผ่านไปที่สมุทรปราการพุ่นแล้วทุกท่านเอ๋ยนะฮะผ่านมาก็ยังอุดหนุนแม่เด้อแม่เราก็เก็บมาขายเนาะแล้วว่าได้5ได้10ก็ดีใจแม่ว่าทุกมื้อก็ขายได้แน่นะซะนะ200 300เบิดอันแม่ให้200ว่าซั่นป้าโธ่ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึงเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะนะ โอ้ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว อำเภอพนมไพรไปทางด้านซ้ายอำเภอสุวรรณภูมิตรงไปเลี้ยวขวา101ทุกท่านเอ๋ย